กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรสำหรับไหว้ครู68รุ่นมหาจากักรพรรดิยอดด้วยครั้งที่6ประจำวันที่8มกราคม2,568เนนุกพิชาพัทค่ะปัดนี้วันที่8มกราคม2,568เป็นวันที่6 ที่ข้าพเจ้านางพิชาภัทรคานภูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระประสูติพระปริรและมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยาบูชาแดก,กูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจุดจ่อในอัคคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทสวดบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจัก,กรวาเวสุอักลาคันฉันตุเทวตาสันธามังมุนีลาชัสสาสุนันตุสังโคโมโขังสังเคการเมจลูเปคิลิสิขาะตะเกจันตะลิเควิมาเนทีเปลัตเถจะกาเมตะลุว่านาหาณเีเคหาวัตถุมหิเคเตภูมิมาจายันตุเทวาชาลัถาวะละวิสเมยักษะทันทัพพระนาคาตันชันตาสันติเกยังมนนิละ ว่าจะนังสาธโวมีสุนันตุธรรมณะสวนณกาโรอายมพัทันตาธรรมะสวนณกาโรอายมพัทันตาธรรมะสวนณกาโรอายมพัทันตาบทสวดบทที่สองบทบูชาพระรัตนตัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่3บทกาบพระรัตนตยอรหังสัมมาสัมพุโทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระขวาตาธม,มูธม,มังน้มสามิสุปฏิปันโนพระขวตสาวกสังโคสังคังนำมามิบทสวดบทที่4ี่บทสวดนมัส,สก,การสิทธิคาถา นโมตัสสะพระขวัติตอว阿拉ห์ตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระขวัติตอว阿拉ห์ตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระขวัติตอว阿拉ห์ตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดบทที่ห้าบทสวดไตรสารนคมณนะปาฐะ พ tomar, 1991, <im> ุทธ oui ังสระนังขะฉามิธรรมังสระนังขะฉามิสังฆังสระนังขะฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนังขะฉามิทุติยัมปีธรรมังสระนังขะฉามิทุติยัมปีสังฆังสระนังขะฉามิตติยัมปีพุทธังสระนังขะฉามิตติยัมปีธรรมังสระนังขะฉามิตติยัมปีสังฆังสารนังขะฉามิ บทสวดบทที่หบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถเมสารนังอันยังพุทโธมสารนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะสูที่มีหมุนตุสัพพทานัถิเมสารนังอันยังธรมโมมสารนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะสูที่มีห EX นตุ er สัพพทานัตถเมสารนังนนนอันยังสังโฆมสารนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะสูที่มีหุนตุสัพพทา บทสวดบทที่หกพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิจารณสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูลอนุตตะโลปุรีสะธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุสานาังพุทโธภะคะวาติบทสวดบทที่8ธรรมานุสติสวาขาโตภะคะว,วาตาธรรมโมสันทิตโกากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตัพวินโยหิติ บ,บทสวดบทที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนพระขวัตโตสาวะกะสังโคอ,อุชุปฏิปันโนพระขวัตโตสาวะกะสังโคยายะปฏิปันโนพระขวัตโตสาวะกะสังโคสามีจิปฏิปันโนพระขวัตโตสาวะกะสังโคยติทางจาตาริปุริสายยคานิอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสาวะพระขวัตโตสาวะกะสังโคอ,อา,ห و, าหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโย و, อัญชลีกะระนีโย و, อนุตลงบุญยักขตตังลูกาสาติ บทสวดบทที่สิบลัตนาสูตรยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคสัพเพวภูตาสุมนาพระวันตุยะอโทโิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัมหาหิภูตานิสาเมาสัสมเพมีตังกัดโลถามานุสิยาปาชายะท่วะจะลัตโตจะหาลันติเยพะลิง ตามาหิเนลขาถาอปะมาตายังกิจจิวิตังอิทธาวาหุลังวาสังเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสะมังอัจฉิกตถาคาเตนะอิทำปีพุทธทรัตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะโสทิวัตโสวัตที่หูตุขะยังวิลาขะยังวิลาคังอมตะังปณีตังยะทางมะคาสังยะมุนี สมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมาธิแกนจิอิทัมปิธรรมีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทิุหตุยัมพุทธาเสถโถปริวัฏยัน,นยียสุจริงสมาธิมาณต,ตาลิกัญญามหาหุหสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธรรมีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทิโหตุ เยบุคลาอัฐฐสตังปัสสาจะตาริเอตานิยูคานิหูนติเตทัคินียะสุขตังสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาลานิอิธรรมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทิหูนตุเยสุปายุตตามะนะสาทันทะเหนะนิกามิใน โคตะมาสาสะนำหิเตปติปัต,ต,ปต,ตาอม,มาตังวิไคหะสัตทา,ทานิพุติงพินชะมานาอีธรมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวัทโหนตุย่าทิงขาขีโลเปาะะวิลิงสิโตียาจะตุมพีวาติพีอสัมปะกัมปิโยตะทูปะมังสัมปุริสังสวะทามิ โยอริยะสัจจานิอเวจะปัสสติอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตที่หหนตุเยอริยะสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีละปัญเยนะสุเทศีตานิกินจาปีเตหุนติผู้สัมปะมัตานะเตพวังอัฏฐามะ มาที่ยันติอิรรมปีสังเครัตนังกรณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทีโหนตุสหาวัสทัสสานสัมปะทายะตะยันสุธรรมมาชหิตาพวันติสัมกายาชิติวิกิิวจิกิติฉัตตะสีสัพพระตังวาปิยทัสสีกินจิจะตูหาบายเยหิจาวิปปามุตโตฉะกาภิ ฐานานิอภพ,พโภกาตุงอิทัมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัเจนะสุวัตทิหุนตุกิจจาปีโสกมังกโลติปาปังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภพโภโสตัสสะทิฉะทายะอภพพตาทิสะปะทักทักษาวุตาอิทัมปีสังเครตนางปณีตังเอเตนะสัเจนะสุวัตทิหุนตุ ว่านับปะคุมเพยยถาภูสิกตัดเคคิมหาหน้ามาเสปะัทะมักหมิงคิมเฮ ตะทูปะมังธรรมะวังอัทสยินิพานานคามิปะละมักหิตายะอิรัมปีพุทเทรตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตที่หุนตุวะโลวะลันยูวะละโทวะหาละฮาโลอนุตตะโลธรรมะวังอเทสยิอิธัมปีพุทเทรตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตที่หุนตุขีนางสุปานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายะ ติเกพระวัดมิงเตขีนพีชาอาวิลุหิตฉันธานิพันติทีลายถายัมปะิโปอิทัมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตที่โหนตุยานีทภพูตานิสมาคตานิภุมมานิยาวายานิวะอันตาริเขตาถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนมะสามาสุวัตที่โหนตุ ยานีท่าปูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตาริเขตถาคตังเทวมนุสสาปูชิตังทำมังนมัสามะสุวัตทิโหนตุยานีท่าปูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตาริเขตถาคตังเทวมนุสสาปูชิตังสังคังนมัสามะสุวัตทิโหนตุบทส่วนบทที่ห้าอาถานาติยะปลิตปุตย่อ สัพพะโลคาวิมุติโลสัพพะสันตาปะวัชิโตสัพพะเวละมะติกันโตนิพุโตจตุวังภาะวะสัพพีติโยวิวัชันตุสัมภะโลโควินสัสตุมาเตพวัตวันตาโย ο, สุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทานะศีลิสะนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวิวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง บทสวดบทที่สิบสองอาทิตะปริยายาสูตรเอวังเมสุตังเอกังสม,มยังพระควา ค่ยายังวิหารติข่ายาสีเสสังทิงพี่ขูหัดเสนะตั้งขะโขพระเขวาพี่ขูอามันเตสิสัมพังพิขเวอาชิตังกันจิพิะเวสัมพังอาชิตังจังคุงพิฆเวอาชิตังลูปาอาชิตาจากขู่วิญญาณังอาชิตตังจากขูสัมผัสสอุอาชิตยัมปิทางจากขู่สัมผัสสัปจะยาอุปัชติเวทะยี่ตังสู่ขังวาทุกขังวาอาทุขขามะนุอาทุขะ มะสุข,ขังวาตัมปีอธทิตังเกนะอธิตังอธิตังลักขคินาโทขคินามหาูหักคนาอธิตังชาติยาชัายลามาละเนะสูเกหิปาริเทเวหิทุกข,ขั ทุเขหิโทมะนาเสหิอุปยาเสหิอันตันติวะทามิโสตังอธิตังสันธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสทธิโตยมปิทางโสตสัมผัสปัจจยาอุปัชติเทวยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวา ตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังปราคคขินาทูสักขินาโมหักขินาอธิตังชาติยาชาลามะละนีนะโสเกหิปาลิเวเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหีอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิคานังอธิตังขันธาอธิตามานะวิญญาณังอธิตังมานะสัมผัสโสวอธิโตยัมปีทางมาณสัมผัสสะปัชยาอุปชัสติ เวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตามปีอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังลาคะคินาโทขหักทสักขีนาโมโทหักขีนาอธทิตังชาติยาชาลามะละนีนะสูเกหิปะลิเวเทเวหิทุกเคหิทหามานะเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเชื่อหาอธทิตตารัส สารอธิตาชีหาวิญญาณัางอาทิตังชีหาสัมผัสโสอธิตตุวะยำ ปิทางชิวหาสัมผัสสะปัจชยาอุปัชติเวทะยี่ตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคะขินาโทสักขีนาโมหขินาอาทิตังชาติยาชลมะเนนะโสเกหิปลีเทเวหิทุกเขหิโทมานาเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตผูทัพพาอธทิตากายวิญญาณังอธทิตังกายะสัมผัสสวอาทิโต ยำปีทางกายยะสัมผัสสาปัชยาอุปัชสติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุขามาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินังโทสักขินังโมหักขินังอธิตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปะริเวเทเวหิตทุกเขหิตโทมานะสเสหิ อุปยาเสหิอธิตันติวัทามิมโนอธิโตธรรมมาอธิตามาโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิโตยำปีทางมโนสัมผัสสปัจจญาอุปัชสติเวทะยี่ตังสูขังวาทุกขังวาอทุขามาสูขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคคขินางโทสักขินางโมหักขินางอธิตังชาติยาชาลามารเนยะสูเกหิปะลีเทเวหิทุเขหิโทมนัส สะเตหิอุปยาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังพิฆเวสุวาอริยาสาวสาโกจากขูมิงปีนิพินทติสุเปสุปีนิพินทติจากขู่วิญญาเนน,นินิพินทติจากขู่สัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางจากขู่สัมผัสสะปัชยาอุป,ปัชติวิทยีตังสุข,ขังวาทุกังวาอาทิขัด มะสุขขังวาตามีงปีนิพินทติ โสตมิงปีนิพินทติสันเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยัำปีทางโสตสัมผัสสาปัชญาอุปัชสติเวยะที่ตังสุขังวาทุขขังวาทุขามาสุขขังวาตมิงปีนิพินทติมานิมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติมานวิญญาณีปีนิพินทติมานะสัมผัสเสปีนิพินทติยัำปีทางมานะสัมผัสสาปัชญาอุปัช ชาติสติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอาทุขามาสุขังวาติมเปีนิพินทติชิวหาสะระยะปีนิพินทติราเสสูนิพินทติวิชิวหาวิญญาณีปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินจติยำปีทางชิวหาสัมผัสปัจจัยยาอุปชาสติ ติยะเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาทุขามาสุขขังวาเตมิงเปีนิพินติกายยะยามิงเปีนิพินติโพธเพสุปินนิพินติกายะวิญญาณีเปีนิพินติกายยะสัมผัสสีเปีนิพินติยามปีทางกายะสัมผัสสัปพัญญาอุปัชสติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาทุขามาสุขขังวาตัมิงเปีนิพินติมานัต มีปีนิพินทติทางเมสุป,ปีนิพินทติมโนวิญญาณีปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางมาโนสัมผัสสปัชยาอุปชสติเวทิเวทายตังสุขังวาทุข,ขังวาอาทุขามรามาสุข,ขงสัขขงวาติมีปีนิพินทติ นิพินตังวิลาชาสติวิราคาวิมุตจติวิมุตตันมีวิมุตตมิติยานังหูนติทีนาชาติวุติตังดำละมาจาริยังอะตังอาลีนิยังปาปปังกังปัฏฐาตาญาติปะชานาติติอิทธาวโบจจ่พภะกวาอัตตามานาพิเตพิโขพรภะกวโตภาสิตังอภินันทุงอัตพิมจาปานาเวยากาลามัสมิง กัญญาาเนตาสาัสะพิคูสหาสหาสาอานุปัฏฐะเอสาเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติจบบทสวดที่หนึ่ถึงสิบสองค่ะ